4 เมนูอันตรายห้ามทิ้งข้ามคืน เพราะพิษร้ายเท่ากับสารหนู นักโภชนาการจากไต้หวันได้ออกมาเตือนถึงพฤติกรรมการประหยัดเงินแบบผิดๆ เกี่ยวกับพฤติกรรมการกินที่ส่งผลเสียร้ายแรงต่อสุขภาพได้เลยล่ะค่ะ ไม่ว่าคุณอยากจะประหยัดแค่ไหนก็ตาม 4 เมนูต่อไปนี้ไม่ควรเก็บข้ามคืนแล้วมาทานค่ะ เพราะอาจทำให้เกิดสารพิษอันตรายเทียบเท่าสารหนูได้เลย 1. ผักใบเขียวต้มสุกแล้ว เพราะจะมีสารประกอบที่สามารถสร้างไนโตรซามีน ที่เรียกได้ว่าเป็นสารก่อมะเร็ง เมื่อได้รับเข้าสู่ร่างกาย ก็จะเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งหลอดอาหารได้ แม้จะแช่เย็น ผักใบเขียวที่ต้มแล้วยังสามารถเกิดการออกซิเดชันและกลายเป็นแหล่งของสารพิษ ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างเงียบๆได้ค่ะ 2. ไข่แปรรูป โดยเฉพาะไข่ที่ปรุงไม่สุก เช่น ไข่ลวก ไข่ดาวไม่สุก แล้วทิ้งไว้ข้ามคืน จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรีย หากไม่ได้รับการเก็บรักษาอย่างถูกต้อง และนำไปอุ่นซ้ำ นอกจากจะไม่ได้คุณประโยชน์สารอาหารแล้ว ยังเสี่ยงต่ออาการปวดท้อง ท้องอืด เสี่ยงต่ออาหารเป็นพิษร้ายแรงได้ค่ะ 3. อาหารทอด อาหารที่ผ่านการทอดแล้ว และทิ้งไว้ข้ามคืน และนำกลับมาอุ่นหรือทอดซ้ำโดยอุณหภูมิสูง จะทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระจำนวนมาก ซึ่งส่งผลกระทบต่อหัวใจและหลอดเลือด เสริมการแก่ของเซลล์ และเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็ง 4. อาหารทะเลปรุงสุก ถ้าเราทิ้งไว้ข้ามคืน หรือแช่ไว้ในตู้เย็น โปรตีนที่อยู่ในอาหารทะเลปรุงสุกแล้ว สามารถเปลี่ยนเป็นสารพิษได้ ส่งผลทำให้ตับและไตทำงานหนักระหว่างที่ร่างกายย่อยอาหาร และหากปรุงอาหารทะเลไม่ถูกวิธี ก็จะกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อที่เหมาะสม ต่อการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วยค่ะ หากร่างกายได้รับสารแปลกปลอมเป็นพิษเข้ามา ตับและไตจะทำหน้าที่อย่างหนักเพื่อขจัดออกค่ะ ตับไตจึงมีความสำคัญไม่แพ้อวัยวะอื่นๆ การดูแลตับและไตจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ร่างกายเราขจัดสารพิษได้ดี สุขภาพสมดุลและแข็งแรงค่ะ สำหรับการดูแลสุขภาพ การแพทย์จีนเน้นการดูแลรากฐานใหญ่ คือไตและตับ เพื่อเสริมสร้างฟื้นฟูสุขภาพเชิงบูรณาการตามหลักทฤษฎี บำรุงไต บำรุงตับ บำบัดสารพัดโรค การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399